ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้ทุ่มเททำงาน ทั้งในสภาและนอกสภา ลงพื้นที่ รับฟัง เป็นกระบอกเสียงเพื่อแก้ไขปัญหาในฐานะผู้แทนของประชาชน และในหนึ่งปี ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร ได้ทำงานในเชิงรุกตามนโยบายของท่านสสนิโรธสุนทรเลขา ประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจ เพื่อประสานงาน ช่วยเหลือ เร่งรัด ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ความถูกต้องให้กับทุกฝ่าย ทั้งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ที่ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข และประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันตามกำลังความสามารถ ด้วยความห่วงใยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า คณะกรรมาธิการได้มอบสิ่งของ ถุงยังชีพ และบ้านปันน้ำใจ ให้แก่ครอบครัวข้าราชการตำรวจ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้คลี่คลาย คณะกรรมาธิการการตำรวจได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด จึงได้ผนึกกำลังกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล นำร่องโครงการนักสืบสีขาว ในการป้องกันปราบปรามยาเสพติด โดยใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียกับกลุ่มเยาวชนในชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคม การสร้างโอกาสทางการศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำให้กับเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร เป็นกุญแจนำไปสู่ความสำเร็จให้กับอนาคตของชาติ ผลักดันเบี้ยเลี้ยงสำหรับครูผู้ช่วยให้เทียบเท่าสังกัดสพฐ ประสานต่อโครงการแสงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์กับกระทรวงพลังงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพชีวิตให้แก่นักเรียนและครูโรงเรียนตชด.นอกจากนี้ยังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพักขนาดเล็ก ด่านตรวจความมั่นคงและยาเสพติด เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รับเรื่องร้องทุกข์ ร้องเรียน นำปัญหาทั้งหมดเข้าสู่วาระการประชุมของคณะกรรมาธิการ เพื่อประสานงานต่อกับรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทุกบทบาท หน้าที่ ทุกรอยยิ้ม ทุกความสำเร็จ จะเป็นแรงผลักดัน ให้มุ่งมั่น ตั้งใจ เดินหน้าทำงานต่อไป เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของทุกคนค่ะ